สามสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อนาวาครับ
วันนี้จะมาบอกอะไรลูก
จะมาบอกต้นไม้ให้ทุกคนฟังครับ
ต้นไม้ที่บ้านนาวาเหรอ อ่ะ ต้นไม้อันนี้คือต้นอะไรครับ
ต้นมะม่วงครับ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างลูก
มีก้าน
มีก้าน
มีมีลำต้น
ลำต้น
มีผล
มีผลและนี่คืออะไรเขียวๆเนี่ย
คือใบ
ใบ อ่ะ แล้วแต่ละอย่างมี
มีราก
มีราก แล้วแต่ละอย่างมีประโยชน์ยังไงลูก ผลเอาไว้ทำอะไร
ผลเอาเอาไว้กินให้เรา
เอาไว้ให้เรากินอ่า
กิน
แล้วใบไม้กิ่งก้านสาขา มันมีไว้ทำอะไร ให้ความร่ม
ให้
ร่มอะไร
ร่มเย็น
ร่มเย็น ร่มเงา ลำต้นมีไว้ทำอะไรครับ
ลำต้นไว้ให้
เอาไปทำอะไรได้
เอาไว้ เอาไว้ทำเก้าอี้หรือโต๊ะ
อ๋อ เอาไว้ทำเก้าอี้หรือโต๊ะนะครับ สรุปอันนี้เป็นต้นอะไรลูก
ต้นมะม่วงครับ
ต้นมะม่วงนะครับ อ่า